รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ใหม่ต้องลอง ซอสกะปิกุ้งเคยแท้รอยไทย ใส่ปุ๊บรอยปั๊บ
ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่พระองค์ได้นุ่งขาวห่มขาวแล้วมาประทับอยู่ที่นี่นะครับโดยมีเหล่าทหารติดตามมาด้วย
เดิมเลยนะก็คืออัตลักษณ์ของชุมชนเราก็คือว่าการ
สบายใช่ไหม
ปักผ้าสบายมอญโดยมีเรียกว่าดาวล้อมเดือนเนาะ
อร่อยหวานหวานหน่อไม้ดีมาก มีเปรี้ยวมีหวาน เฮ้ย คนที่นี่กินของแซ่บอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับฝันในรายการปักหมุด Journey นะคะเนชั่นทีวีช่อง 22 ค่ะ สายวันอาทิตย์แบบนี้เจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ 10 โมงครึ่งค่ะ และนะคะอย่างที่บอกไปว่าช่วงแรก ๆ ในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันจังหวัดนครศรีธรรมราช และสัปดาห์นี้ฝันพามาที่อำเภอพรหมคีรีค่ะ ตอนนี้ฝันอยู่ที่วัดเขาขุนพนมค่ะที่นี่นะคะ เป็นวัดโบราณเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นค่ะ โบราณมากๆ แล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ และตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปกราบสักการะทางด้านในกันก่อนค่ะ
วัดเขาขุนพนมอยู่ในบริเวณตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และโบราณคดีอย่างมากเลยนะคะ ส่วนประวัติของวัดนี้ค่ะ ก็มีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่ทรงมาพำนักและถือศีลในถ้ำแห่งนี้ แต่บ้างก็ว่ากันว่าเป็นที่พักผ่อนสำหรับเจ้าหญิงเกษินีธิดาของเจ้านราสุริยวงศ์เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชในช่วงพุทธศักราช 2312 ถึง 2319 ค่ะ ในถ้ำที่นี่นะคะจะมีกำแพงก่ออิฐถือปูน แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีใบเสมาคล้ายกับกำแพงเมืองเลยค่ะ ส่วนผนังด้านหน้าก็มีลายปูนปั้นประดับด้วยเครื่องลายครามจีนเอาไว้ ด้านในถ้ำเนี่ยก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดกว่า 30 องค์ และพระพุทธบาทสำริดอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหอันนี้ต้องพูดแบบคำโบราณไหมคะเนี่ย
ครับ
หลุดเข้ามาอยู่ในยุคนู้นเลย <laughs> พี่หนุ่มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ นะครับกับผมชื่อนายธนากรธราพรสกุลวงศ์นะครับเป็นนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการของเทศบาลตำบลพรหมโลกของเราในวันนี้นะ และก็เรา เยี่ยมชมดินแดนศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ดินแดนปริศนาภูผาดาวดึงส์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ต้องการให้ใครล่วงรู้เรื่องเล่าพระเจ้าตากสิน นะครับที่นี่ก็มีเรื่องราวเรื่องเล่านะครับที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ต้องการให้ใครต้องรู้ในเป็นเรื่องราวที่มีตาแป๊ะผู้หนึ่งนะครับเป็นตาแป๊ะหนวดยาวซึ่งนุ่มขาวห่มขาวและมาประทับอยู่ที่นี่โดยมีเหล่าทหารติดตามมาด้วยและก็เพลงกล่อมเด็กสมัยโบราณเพลงนี้นะครับเป็นชุมชนวัฒนธรรมที่เป็นเพลง ร้องเรือเฉพาะที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นซึ่งมีเนื้อหาอยู่ว่าตาแป๊ะหนวดยาวถึงคราวสิ้นทุกข์เจ้าเมืองเอาศพใส่ในโลงดีบุกไปค้างไว้ในดอนดงลูกเจ้าจอมหม่อมประหลัดถือฉัตรถือธงเอาศพไปค้างในดอนดงแล้วค่อยปลงที่เมรุใหญ่นะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่บันทึกลงในเพลงกล่อมเด็กในสมัยโบราณเพลงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับขึ้นไปเที่ยวชมโบราณสถาน วัดเขาขุนนมในสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะมีโบสถ์หมาอุด1 ใน 4ของประเทศไทยสร้างขึ้นแบบขวางตะวันไม่มีช่อฟ้าใบระกาจตุคามรามเทพทุกรุ่นต้องมาปลุกเสกที่โบสถ์แห่งนี้โดยเฉพาะรุ่นอริยทรัพย์ของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช
มาแล้วค่ะเราเดินจากข้างล่างขึ้นมา245ขั้นมาถึงข้างบนตรงนี้นะคะพี่หนุ่มเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจุดนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่พระองค์ได้นุ่งขาวห่มขาวแล้วมาประทับอยู่ที่นี่นะครับโดยมีเหล่าทหารติดตามมาด้วยและก็สถาปัตย์ที่เราเห็นด้านหลังนะครับก็คือสถาปัตย์แบบอยุธยาตอนปลาย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่ารูปแบบสถาปัตย์แบบอยุธยาเหตุผลใดถึงมาสร้างที่นี่แล้วก็มียักษ์แคระธนบุรีเฝ้าประตูทวารบาล
ค่ะ อืม
ตรงนี้สันนิษฐานว่าเป็นฐานทางเดินพระเจ้าตากและก็ชื่อว่าพระตำหนักทรงศีลนั่นเองในเรื่องของการขอพรนะครับส่วนมากจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาขึ้นมาสักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้ก็คือในเรื่องของการสอบเป็นข้าราชการ
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้กันมากกว่า
ใช่ครับความก้าวหน้าในอาชีพการทำงานในเรื่องของการที่ลูกหลานสอบเป็นข้าราชการสิ่งที่ห้ามขอก็คือ
ค่ะ
ขอหวย
อืม
<laughs> โชคลาภ ที่เกี่ยวกับการวัดดวงเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
อื มอันนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ในเรื่องนี้นะครับ ไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยแนะนำ
แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยจะขอเรื่องนี้เท่าไหร่หรอก
ใช่ครับเพราะว่าเหตุผลก็คือพระองค์กอบกู้เอกราชในคราวที่เราเสียกรุงครั้งที่2ในครั้งนั้น
ค่ะ
เสียเลือดเสียเนื้อต้องใช้เลือดทาแผ่นดินนะครับแต่เรา ไม่ควรที่มาขอในเรื่องนี้แต่เราขอในเรื่องของการที่เรามาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติรวมถึงการที่จะสอบเป็นข้าราชการรวมถึงความก้าวหน้าในอาชีพทุกประเภทที่เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศชาติของเรา
โอ้วันนี้พี่หนุ่มเสียสละเวลานะคะแล้วก็ได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ให้เราฟังได้เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวให้พี่หนุ่มฝากถึงคุณผู้ชมหลายๆท่านว่าอยากมาท่องเที่ยวแบบนี้มาแล้วจะเจอพี่หนุ่มแต่งชุดต้อนรับอยู่หรือเปล่าหรือว่าใครที่สนใจหรือวันไหนพี่หนุ่มไม่ว่างแนะนำหน่อยว่าต้องไปไหว้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
นะครับเส้นทางแห่งศรัทธาของ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะครับเราก็มีการเชื่อมโยงเส้นทางแห่งศรัทธาอย่างเช่นวัดพระบรมธาตุรวมไปถึงศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเข่งกินพระเจ้าตากและก็ที่สำคัญนะครับโบราณสถานวัดเขาขุนนมที่อำเภอพรหมคีรีของเราชีวิตรื่นรมที่พรหมคีรีถิ่นผลไม้ดกน้ำตกสะอาดธรรมชาติล้ำค่าลากภูมิปัญญาชาวบ้านสืบสานวัฒนธรรมที่นี่อำเภอพรหมคีรี
นะคะก็มาเที่ยวกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และในอำเภอพรหมคีรีแห่งนี้นะคะ นอกจากที่จะมีพื้นที่ที่มากด้วยประวัติศาสตร์อย่างวัดเขาขุนพนมแล้วก็ยังมีสถานที่ที่เราได้มาปักหมุดกันอีกหลายที่เลยค่ะ อย่างที่นี่นะคะเรียกว่าวังปาแงะค่ะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะ ไหลมาจากเทือกเขาหลวงเลยค่ะทำให้น้ำที่นี่ใสมากๆเลย เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยว แล้วก็มีปลาพวงเยอะมาก แต่ว่าชาวบ้านที่นี่นะคะ เรียกกันว่าปลาแงะค่ะ
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมฝันชอบมากเลยเขามีความเก๋นะจะเห็นว่ามีคนเล่นน้ำเต็มเลยใช่ไหมคะชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมาเล่นน้ำกันน้องๆเด็กๆมาแช่น้ำเย็นๆกันค่ะแล้วน้ำไม่ลึกด้วยนะแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือเขามีปลาค่ะเต็มเลยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ใช่คลื่นน้ำนะเป็นปลาอยู่ข้างล่างค่ะเขาเรียกว่าเป็นปลาพลวงนะคะชาวพื้นถิ่นเขาเรียกว่าปังแงะปังแงะ คือที่เนี่ยเป็นแบบแหล่งอนุรักษ์เลยค่ะแล้วดูดิเด็กก็เล่นน้ำปลาก็ว่ายน้ำแล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้ด้วยจ้าอุ้ยเก๋อะ งุบมางุบมา เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้
และที่นี่นะคะก็ยังเป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตไม้กวาดดอกหญ้าอีกด้วยนะ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งผลิตไม้กวาดที่ส่งไม้กวาดเนี่ยไปขายทั่วประเทศเลยนะคะ
มีตลาดเราก็ออกตลาดด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเหมือนกับว่ามีคนรับไปขายด้วย สมมุติว่าเราส่งเนี่ยราคาส่งเราส่ง32 บาท
อืม
เขาจะไปขายด้ามละ40ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ว่าเขาจะ
แล้วแต่ฉันส่งแค่นี้
ใช่เอากำไรเรา
จะไปบวกก็บวกไป
ใช่แล้วเขาบวกไปเราก็คือเหมือนกับบอกว่ากระจายให้กับชุมชนนะครับ
อ่า จะใช้ได้นานประมาณเท่ากี่ปีคะอย่างเงี้ย
ถามว่าเป็นปีไหมกันถ้า
ไม้กวาดเราเนี่ย
อย่างต่ำ6 เดือนนะครับที่ใช้อะ
อืมก็นานนะ
ครับ นานเหมือนกันบางคนพอไปขายในตลาดเนี่ยเขาบอกเนี่ยซื้อไปตั้งนานแล้วยังไม่พังอะไรแบบนี้ครับ
อืม เออแต่ทรงเขาเก๋อะทรงเขาแบบว่าเออบานแบบว่าหวีหวีหวีว่ะกวาดทีแล้วมันจะแบบกระจายอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้มารับจ้างเข้ามัดดีกว่านะคะ
ครับครับ ครับใช่ <laughs> ครับผม <laughs> ครับ
ไปที่อื่นกันต่อคะ
ครับ ข่อบคุณมากครับ
ไปกันต่อ
แล้วมาต่อกันอีกหนึ่งที่ค่ะ วิสาหกิจชุมชนบ้านสวนจันสี ที่นี่เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าชุมชน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะซื้อของฝากมาแวะซื้อที่นี่ได้นะคะ จะได้อุดหนุนคนในชุมชนด้วยค่ะ ปักหมุดไปกันต่อเลยค่ะ ที่นี่สีดิน Nature and Creative Space นะคะ แห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากคุณนิ่มแก้วตระการ และคุณเจมส์วิสิตได้ช่วยกันก่อตั้งพื้นที่ทางศิลปะชื่อว่าสีดินค่ะ เพื่อเปิดให้เป็น Creative Space แล้วก็เป็นสตูดิโอทำงานศิลปะ ด้วยความตั้งใจที่อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีพื้นที่ทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดหรือว่าปิดเทอมค่ะ นอกจากนี้คุณนิ่มกับทีม Creative นครนะคะ มีทั้งนักออกแบบศิลปินสถาปนิก หลายๆคนก็มารวมตัวกันค่ะ ร่วมกันทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์เกี่ยวกับนครศรีธรรมราช เพื่อดึงอัตลักษณ์ในพื้นที่แล้วก็สร้างความแตกต่างกับนครศรีธรรมราช ผ่านผลงานศิลปะนั่นเองค่ะ
ทั้งเรื่องของไอเดียแล้วก็ศิลปะของที่นี่นะคะบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของนครศรีธรรมราชมากๆเลยค่ะใครที่อยากจะมานะคะเดี๋ยวฝันทิ้งเพจไว้ให้ทั้งสองสาขาเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ฝันขอปักหมุดให้สีดินเนเจอร์แอนด์ครีเอทีฟสเปซอำเภอพรหมคีรีเป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดนครศรีธรรมราชก่อนเลย มากันเถอะค่ะใครที่ยิ่งชอบแบบเรื่องของศิลปะนะคะคือถ้าเกิดว่าจะมาสาขาพรหมคีรีเนี่ยแนะนำว่าให้ book มาก่อนแต่ถ้าเกิดใครจะไปสาขาในเมืองก็สามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะคะคุณจะได้ถึงความแบบ ติดอาร์ตได้แนวคิดทางศิลปะได้ทำงานศิลปะแบบนี้ด้วย สวยภูมิใจแต่ว่าความ unseen ยังไม่หมดค่ะช่วงหน้าจะพาไปที่อยุธยาที่นั่นเป็นชุมชนเล็กๆแต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปเจอกันช่วงหน้าดีกว่าค่ะไปอยุธยากันจ้า
สนับสนุนการท่องเที่ยวโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงนี้ฝันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะพามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กันที่ไซน้อยโฮมสเตย์นะคะ ที่นี่ค่ะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกนะคะ รวมถึงมีอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝันนัดกับอาจารย์มายุรีไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มายุรีของเราเนี่ยจะพาเที่ยวแล้วก็เล่าถึงที่มาที่ไปของชุมชนแห่งนี้ เดี๋ยวไปเจออาจารย์ข้างในกันค่ะ
ชุมชนไซน้อยนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นชุมชนชาวมอญตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพทำไร่ทำนาทำอิฐมอญแล้วก็ทำขนมไทยยุคกรุงศรีด้วยนะ ชาวบ้านแห่งนี้นะคะเขาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวชมและทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์ที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่โบราณให้คนรุ่นหลัง หรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามาสัมผัสและเรียนรู้ค่ะ
อาจารย์มายุรีสวัสดีค่ะ หรือว่าอาจารย์แดงนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาเที่ยวที่ชุมชนไซน้อยโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ ชุมชนของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่มีความหลากหลาย กิจกรรมของเราเนี่ยจะมีหลากหลายมากมายเลยที่เราจะต้องให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาสัมผัส ได้มาท่องเที่ยว ได้มาทำได้มาปฏิบัติจริง ถ้าเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ขนมไทย ก็จะมาได้ทำขนมไทยฝอยทองทองหยอดทองหยิบนะมาทำขนมไทยโบราณ
อืม
สิ่งที่มันเป็นประวัติศาสตร์ของเราและเรื่องราวของเราก็คือเรื่องของผ้าสบายมอญ
อืมค่ะ
นะแล้วก็เรื่องของอาชีพเกษตรก็มาปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็ปลูกเรื่องของสมุนไพรก็มาแปรรูปเป็นเรื่องของสมุนไพรต่างๆ เรียกว่าถ้ามาที่เราเนี่ย วันเดียวไม่จบ
อืม
ต้องมาเข้าโปรแกรม 2 วัน 1 คืน ถึงจะได้กิจกรรมอย่างครบครัน แล้วสิ่งสำคัญของเราเรามีโฮมสเตย์ด้วย ทุกคนได้มาทำกิจกรรมแล้วก็ได้นอนโฮมสเตย์พักผ่อนแบบสบายๆกับเจ้าบ้านของเราด้วย
โอ้โฮถ้าอย่างนั้นก็คือมีกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารการกินด้วยไหมคะถ้านอนโฮมสเตย์
มีครบทุกอย่าง มีอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของเรา
อา
มาที่นี่ต้องมาลิ้มรสเราเป็นชาวมอญ อาหารที่เป็นของคนมอญที่จะมีแกงบอน แกงต้มปลาร้าหน่อไม้ ยำไก่ใส่หัวปลี
กิจกรรมเยอะแยะมากมายอาหารอร่อยมีที่พักด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือที่หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไซน้อยของเราอยู่ที่ตำบลไทรน้อยอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งก็จะเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อก็คือ 0981566192
ใครจะมานะคะสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่อาจารย์ได้บอกไปเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปปักผ้ากันเพราะว่าเผื่อเป็นสาวมอญแม่เมย
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ฝันอยู่กับผู้ใหญ่ช่วยค่ะ สวัสดีค่ะถ้ามาฐานนี้ก็จะเจอผู้ใหญ่ช่วยเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะฐานปักผ้าสบายมอญ
อันนี้เราเรียกว่า ปักผ้าสบายมอญ
ใช่ค่ะเดิมเลยนะก็คืออัตลักษณ์ของชุมชนเราก็คือว่าการ
สบายใช่ไหม
ปักผ้าสบายมอญ
อ่า
โดยมีเรียกว่าดาวล้อมเดือนเนาะความหมายของดาวก็คือเหมือนคนมอญ
อือฮึ
ดาวเนี่ยนะคะที่ล้อมรอบอันนี้เป็นเดือน
ค่ะ
นะคะก็คือสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็เราจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างดอกมะเขืออันนี้ก็คืออัตลักษณ์คือความหมายของดอกมะเขือนะคะ
อืม อันนี้เป็นลายแรกๆเลย
ลายแรกๆเลยคือลายเป็นต้นของมอญเลยนะคะจะก่อนที่เราจะต่อยอดไปในอื่นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราตายไปภพชาติไหนเนี่ยเราก็จะต้องแบบไปเจอสมเด็จพระน้เรศวรนี่คือลายปุยเมฆด้านข้างเนี่ยนะคะ
โอ โอ้โฮเขามีความหมาย
ที่สวยงามเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดชาติหน้าฉันใดก็คือให้เกิดที่ในสมเด็จเหมือนมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของเราดาวล้อมเดือนแล้วนะคะแล้วก็จะมีลายอื่นด้วยอย่างเช่นลายนะไม้เลื้อย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ผ้าพันคอสำเร็จรูปนะคะแล้วก็เป็นลายเถาเหมือนกันจ้ะเราก็พยายามหาให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในชุมชนเราอ่ะ
ผ้าพันคอเหรออืม อ๋อ เก๋ๆเนาะ ค่ะ
ได้มีผลิตภัณฑ์หลากหลายไว้ติดไม้ติดมือไปฝาก ลูกหลานหรือว่าเพื่อนนะคะ
ขวัญชอบตรงที่สีสันของที่นี่นะ
สีสันนี่
เขียวเหลืองชมพูส้มอะไรอย่างเงี้ยแบบสีป๊อปๆอ่ะ
สาวมอญต้องสวยอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าจะต้องสีตัดคือไม่ต้องแต่งตัวเป็นภาษาเราคือไม่ต้องแต่งตัวเป็นต้องตัดสีตัดใช่ค่ะ
ไม่ต้องคลุมโทน อุ๊ยกำลังสนุกสนานเลยนะคะแต่ว่าเรามีอีกหนึ่งที่ที่ต้องไปค่ะเราจะไปทำเทียนหอมกันเขาบอกว่ามีเป็นเทียนหอมทำด้วยสมุนไพรมีมะกรูดมีไพลอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะตอนนี้ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ช่วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือกรรมวิธีการทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือการเราจะเอาผิวมะกรูด
อือฮึ
นะคะ เอาไปกลั่น
ที่นี่เนี่ยทำอะไรบ้างคะพี่เล็ก
อ๋อ ที่นี่จะเป็นการแปรรูปสมุนไพรนะคะ ก็คือมีไพลมีขมิ้นชัน มีมะกรูด แล้วก็ตะไคร้หอม ส่วนของมะกรูดก่อนเนาะวันนี้เนาะ ก็คือส่วนของผิวเราจะทำเป็นน้ำมันหอมระเหยเอามากลั่นสองส่วนของเนื้อ
หนึ่ง ค่ะ
เอามาทำเป็นมะกรูดแช่อิ่มอบแห้งทำเป็นแยม
อา ค่ะ
แล้วก็ทำเป็น
โอ้โฮ
มะกรูด เนื้อมะกรูดก็คือลักษณะเหมือนเอาไปคลุกบ๊วย
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นมะกรูดลอยแก้ว
โอ้โฮ5-6 อย่าง
ส่วนของเนื้ออย่างเดียวนะคะมากมายหลายอย่างเลยค่ะแล้วส่วนของน้ำมีอีก
ค่ะ
เราเอาน้ำมาทำเป็นไซรัป
อืม
ไซรัปน้ำผึ้งพร้อมดื่มเวลาไอเจ็บคอ
อ๋อเหรอ
บรรเทาได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนของ อีกตัวนึงก็คือเป็นน้ำมะกรูดพร้อมดื่ม
อื้อฮื
ค่ะ
6-7 อย่างนะคะ แค่มะกรูด
ลูกเดียวใช
ลูกเดียว แบบนี้
่
อย่างนักท่องเที่ยวมาที่นี่ค่ะพี่เล็กเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ดูขั้นตอนการกลั่นน้ำมันหอมระเหยแปรรูปเกี่ยวกับไพล
ค่ะ
การทำเทียนหอมสามารถเลือกได้หลายกิจกรรม
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะขอทำเทียนหอมค่ะ เพราะว่าคนสวยก็ต้องเหมาะอะไรกับแบบว่าจุดเบาๆโลมา
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทียนหอมกลิ่นมะกรูดหูยหอมถูกใจมากๆเลยนะคะ นี่คือฝีมือที่ได้มาลงมือทำในวันนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลยค่ะได้ความรู้แล้วก็ได้สูตรทำเทียนหอมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปทำตามก็สามารถไปทำที่บ้านได้นะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กก็ไม่ห่วงสูตร แต่ว่าง่ายสุดมันหาขี้เกียจไปนู่นนี่นั่นมาทำที่นี่ดีกว่าค่ะ แล้วก็ได้ของกลับบ้านนะคะ ช่วงหน้าเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะ พี่เล็กไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือเมนูต่างๆนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าใครจะมาพักโฮมสเตย์เนี่ยนะคะ ก็จะได้รับประทานอาหารแบบนี้เลยค่ะ คือหน้าตาเนี่ยอาจจะดูแบบบ้านๆแต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเป็นเอกลักษณ์หาทานที่อื่นไม่ได้นะคะ มีทั้งของคาวของหวานค่ะ ของหวานก็มีข้าวต้มมัดนะคะ ขนมไทยทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเนาะแล้วก็ขนมสอดไส้ใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ค่ะ มียำหัวปลีไก่ฉีก อันนี้เนี่ยพอมาวางแล้วกลิ่นมาเลยนะคะ กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นใบโหระพาขึ้นเลยค่ะ และอันนี้ไม่เคยได้ยิน ต้มปลาร้า หน่อไม้ คือปกติเรากินแกงเปิดใช่ไหมแกงเปิดแกงหน่อไม้นะคะ ก็จะเป็นแบบใส่ปลาร้าแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใส่ปลาร้าด้วย แต่เราเห็นข้างนอกเนี่ยเหมือนคล้ายๆแบบหล่นเต้าเจี้ยวอะคือน้ำมันจะเป็นขาวๆแบบนี้เลยค่ะ น่าจะใส่กะทิลงไป เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้ก็เรียกไม่เหมือนใคร คือหน้าตาเราอะคุ้นเคย แต่เขาเรียกไม่เหมือนเรา เขาจะเรียกว่าหมี่เปียกค่ะ เป็นหมี่เปียก เป็นหมี่ผัดนี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่ใช่สีแดง เป็นสีส้มนะคะ เห็นเหมือนจะมีพริกด้วยนะ มีมากับไข่เจียวซอยนะคะ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็มีผักกุ้ยช่ายโรยมานะคะ เหมือนหมี่แดงอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวลองชิมอีกทีว่าจะรสชาติเป็นยังไง แล้วก็หัวปลีนี่ เราไปจุ๊บมา <laughs> จากสวนกล้วยคุณป้าคุณลุงนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ อันนี้เป็นแกงจืดใส่ฟัก มีใส่ปลาหมึกด้วยนะ และด้านนี้ค่ะ ดูผิวเผินนึกว่าน้ำยาขนมจีน แต่นี่คือแกงบอนค่ะทุกคน อุ้ย เอาละ ทุกอย่างพร้อม ข้าวสวยพร้อม ชิมกันค่ะ
กินอร่อยไปด้วยกันกับปักหมุด Journey ทุกวันอาทิตย์มาเที่ยวสนุก กินอร่อยไปด้วยกันกับปักหมุด Journey ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนอร่อย
หวานน้อยเค็มนิด เน้นเปรี้ยวเป็นหลัก หัวปีกรอบมากแล้วเขาก็ใส่เป็นแบบยิ่งใส่เป็นไก่ฉีกชิ้นๆแบบเนี้ย มันเคี้ยวเข้ากันดีเลยค่ะแวะที่ตรงนี้อันนี้อยากชิมมาก
เด็ดที่มาเสิร์ฟความอร่อยแบบไม่ผิดหวัง
อร่อย หวานๆหน่อไม้ดีมาก แล้วก็ รสชาติคล้ายๆหล่นเต้าเจี้ยวเลยหอมกะทิ ดีอ่ะอันเนี้ย มาแวะที่หมี่เปียกตัวนี้เลยจ้า
เราวันอาทิตย์มาเที่ยวสนุก กินอร่อยไปด้วยกัน
เปรี้ยวนำหวานตาม กินได้เรื่อยๆเลิศนะแล้วก็สดคล่องคอด้วยตัวนี้ตามมาสิจ๊ะ แกงจืดของที่นี่เขาบอกว่าต้อง มีฟักและ หมึก
เหมือนใครเติมพลังด้วยร้านดี ร้านเด็ดที่มาเสิร์ฟความอร่อยแบบไม่ผิดหวัง
ฟักนุ่มๆ ละลายในปาก รสชาติเหมือนแกงเทโพแต่ว่าเป็นบอนไม่ใช่ผักบุ้งมีเปรี้ยวมีหวานเฮ้ยคนที่นี่กินของแซ่บอยู่แล้วเนี่ยถูกใจมากเลยอะทุกอย่างมีเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าหวานก็จะเป็นอันนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เลิศ
กินอร่อยไปด้วยกันกับปักหมุด Journey ทุกวันอาทิตย์มาเที่ยวสนุก กินอร่อยไปด้วยกันกับปักหมุด Journey ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด
ของคาวแล้วเขาก็มีของหวานเพียบเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานอนพักเนี่ย แนะนำเลยเพราะว่ากิจกรรมที่นี่เนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะยังมีอีกหลายอย่างค่ะที่ฝันไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะอันนี้ก็แบบเป็นน้ำจิ้มเรียกย่อยให้ทุกคนตามมากันนะคะเพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลยหรือว่าจะมาจากต่างจังหวัดจังหวัดอื่นก็แนะนำว่าให้ทักมาล่วงหน้าก่อนแล้วกันเนาะเพราะพี่ๆที่นี่เนี่ยเขาจะได้เตรียมของไว้รอนะคะจะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นั่นเองค่ะวันนี้ฝันขอปักหมุดนะคะให้ไซน้อยโฮมสเตย์ค่ะเป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดพระนครศรีอยุธยา โอ้ยใครจะตามมานะคะรีบตามมาเลยค่ะช่วงนี้กำลังดีนะบรรยากาศดีๆนะคะอากาศเย็นๆร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะใครที่อยากจะให้ฝันไปเยี่ยมชมที่ชุมชนนะคะสามารถคอมเมนต์บอกเราในเพจได้เลยนะจ๊ะจะรีบไปให้ไวที่สุดเลยค่ะพบกันทุกวันอาทิตย์เนชั่นทีวีช่อง 22 นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ